ข่าวดีที่สุดของ Luna Classic มาถึงแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าข่าวนี้เมาไม่ค่อยเข้าใจหรอก นะ เมาส่วนใหญ่ดูเรื่องของการเผาเป็นหลัก แต่เอาแหละเราได้นำเสนอบางเรื่องบางมุมนะครับ เป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆเลย ฉะนั้น Luna Classic อนาคตจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ Coin New Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New นะครับ วันนี้เราก็มารับชมข่าวสารเกี่ยวกับ Luna Classic ด้วยกันนะครับ เนื่องจากว่า ตอนนี้เป้าหมายของ Do Kwon นะครับ จากที่ดูข่าวเนี่ยนะครับ แล้วก็การปะทะกับชุมชนเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นการ REPEG มากกว่านะครับ เป้าหมายไม่ค่อยเป็นเรื่องของการเผาเท่าไหร่นะครับเพราะ Do Kwon ก็พูดแล้วบอกว่าคุณกว่าจะเผาให้ถึง1ดอลลาร์ใช้เวลาประมาณ300ปีนะครับ หมายความว่า ไม่ว่าคุณจะเผาเท่าไหร่ราคามันก็ไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มี productivity นั่นเองนะครับเขาเลยทำให้ เร็วๆนี้ก็มีการทะเลาะกับชุมชนนะครับ ว่าตกลงแล้วจะเป็นหน้าที่ของ TFL องค์กร TFL หรือองค์กรของ Pylon Gateway นะครับ จะเป็นผู้เข้ามาดูแลตัวของ Luna Classic นะครับ หรือว่า 2.0 กันแน่นะครับ องค์กรไหนเราก็ต้องนั่งลุ้นกันอีกทีนะ Do Kwon ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่การถามแบบนี้นะครับ หมายถึงว่าข่าวเนี่ยพยายามเน้นไปเรื่องของการ REPEG แล้วก็เรื่องของโปรเจกต์เป็นหลักนั่นแหละนะครับ ดังนั้นการ REPEG จะมาเมื่อไหร่นะครับ ก็ต้องตอบว่าเมื่อไหร่ที่ราคาของ USTC เนี่ยเกิน1ดอลลาร์นะครับ ผมคิดว่าด้วยอุปทานเท่านี้นะครับ แล้วก็ Market Cap เท่านี้สามารถที่จะโตไปได้มากกว่า1ดอลลาร์นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ3ถึง10 ดอลลาร์นะครับ ถ้าเกิด Market Cap มันก็โตได้มากขนาดนี้นะครับ มันก็เป็นไปได้แหละ แต่เอาแหละนะครับ เราเห็นแล้วว่าการเติบโตมันมากขึ้นนะครับ การ REPEG ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นประตูเข้าไปสู่โปรเจกต์ต่างๆ วันนี้นะครับ CEO ของ Polygon Ryan Ward นะครับ อันนี้ผมอาจจะสะกดผิดก็ได้นะครับ เขาก็ออกมาพูดนะครับว่าเขาเป็นผู้บุกเบิกพวก e-sport ทั้งหลาย ฉะนั้นเขาได้อัปเดตโครงการต่างๆนะครับ เนื่องจากว่าตอนที่ Terra เนี่ยล่มสลายนะครับ เขาก็เปลี่ยนจาก chain ของ Cosmos เนี่ยนะครับ ในเครือของ Cosmos เนี่ยย้ายมาในบ้านใหม่นะครับ ซึ่งเป็นบล็อกเชนของ Polygon แทนนะครับ ฉะนั้นทำให้ตัวของ Luna หรือ Terra เนี่ย ก็ต้องพึ่งพาอาศัย Polygon นะครับ หรือว่าเหรียญของ Matic เนี่ยทั้ง 2 เหรียญด้วยกันคือ Luna นะครับ แล้วก็ Luna C นั่นเอง ฉะนั้นตอนนี้ก็กำลังเริ่มนะครับที่จะ จะดำเนินการโปรเจกต์อยู่นะครับฉะนั้นตอนนี้โปรเจกต์ที่ย้ายมาทั้งหมดนะก็มีทั้งหมดประมาณ60โครงการหรือ60โปรเจกต์หรือ60ชุดข้อมูลด้วยกันนะครับแต่ตอนนี้ทางRyan Ward นะเขาก็ได้อัปเดตนะครับว่าตอนนี้ มีประมาณ48โครงการที่เสร็จแล้วนะครับคือมีการ run นะครับหรือมีการดำเนินการอัดเข้าไปในบล็อกเชนของ Polygon ทั้งหมด40กว่าโครงการแล้ว นะครับก็ เป็นเหตุ ที่ต้องเร่งนะครับเนื่องจาก TVL นะครับ ของ Terra นะครับลดลงไป 1,000% แล้วหมายถึงว่าเงินนะครับใน TVL เนี่ยแทบจะลดลงอย่างมากเลยนะครับเนื่องจากว่าโปรเจกต์ยังไม่ค่อยดำเนินการเท่าไหร่นะครับเราก็ยังไม่มีโปรเจกต์ก็คงต้องใช้เวลานะครับกว่าจะ run ให้ทั้งหมด60โครงการนะครับก็ต้องใช้เวลาพอสมควรตอนนี้ได้48โครงการแล้วนะครับดังนั้นเขาก็กำลังจะเร่งนะครับให้ครบให้หมดเพราะเขาก็บอกว่าปลายปีเนี่ยกว่าจะเสร็จหมดนะครับน่าจะเข้าเดือนตุลาคม นะครับดังนั้นเรื่องของ TVL ก็สำคัญนะครับเขาต้องรักษาตรงนี้ให้ได้ ฉะนั้นผมเชื่อว่าการ REPEG เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ TVL เนี่ยกลับมา ซึ่งตอนนี้ TVL เหลือใกล้ศูนย์แล้วนะครับเราก็เหลือน้อยลงทุกทีนะครับรอแต่ว่าโครงการจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับก็หวังว่าทาง Do Kwon เนี่ยจะออกมาปั่น USTC ก่อนนะครับผมเห็นตรงนี้สำคัญมากๆนะครับเพราะว่าคุณจะไปแต่งเหรียญ Luna Classic ก่อนเนี่ยเงินมันก็ไม่ได้เข้ามาใน ก้อนใหญ่หรอกนะครับต้องมีโปรเจกต์เข้ามาก่อนนะครับถึงจะทำให้ไอ้ Terra ทั้งระบบเนี่ยมันสามารถ run กลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับฉะนั้น Ryan Watt เนี่ยเขาก็ได้รายงานประมาณนี้แหละนะครับที่จะ มีการอัปเดตกันต่อไปตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภานะครับที่มีการย้ายไอ้เขาเรียกว่าตัวบล็อกเชนไปในอัลกอริทึมนะครับสร้างบ้านใหม่ให้กับ Terra นั่นเองนะครับฉะนั้น อันนี้นะครับข่าวนี้มาข้อมูลมาจาก U-Today นะครับเชื่อถือได้ 100% เลยนะครับ U-Today ให้ข้อมูลที่มาค่อนข้างดีนะครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่า ตัวโปรเจกต์เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับและเป็นส่วนสำคัญมากๆของ Terra เลยนะครับถ้าโปรเจกต์เสร็จเมื่อไหร่ REPEG กลับมานะครับราคาของ Luna Classic จะมาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลย เอาแหละข้อมูลนะครับมีประมาณนี้แหละถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ QR code ไปให้ผมมีกลุ่ม Luna นะครับและมีกลุ่ม Cryptocurrency เป็นกลุ่มใหญ่ด้วยนะครับเราก็หวังนะว่าให้ Luna Classic เติบโตด้วยกันนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ เนื่องจาก Luna Classic Market Cap นะครับ เติบโตอย่างมากเลยนะครับ ก็ไปถึงประมาณ 4,000 ล้านแล้วนะ ก็จากเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะ อยู่แค่ประมาณ 300 ล้านเท่านั้นเองนะครับ ราคาก็รอจุดเดือดแหละนะครับว่า จะลงเอามาเล่นกันเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ทางเจ้ามือจะเริ่มใส่เท่าไหร่นะครับดังนั้นส่วนตัวผมอ่ะ ผม รอไปได้เลยนะ Luna Classic สบายๆนะ ราคามันจะขึ้นนะ แต่ไอตัวของ Terra เนี่ยสินะครับ ต้องมานั่งลุ้นด้วยกันว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไปนะ เอาแหละนะ ตอนนี้นะครับเราก็ฝากทุกคนนะครับ และทุกท่านนะครับ ที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม นะครับ เราก็ฝากทุกท่านนะครับ ที่จะติดตามด้วยกัน เอาละเรามี1สปอนเซอร์นะครับ นั่นก็คือ MC Miner Service นะครับ เป็นการบริการเกี่ยวกับเครื่องขุด คุณอยากจะขุดเหรียญนะครับ อยาก จะฝากขุดก็ได้นะครับ เพราะเขาเรียกว่ามีบริการเกี่ยวกับเครื่องขุดให้นะครับเขามีเหมืองด้วย สนใจก็ทักเข้ามาที่เพจนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ QR code ไปให้ อย่าลืมนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้นะครับ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่าคริปโตเคอเรนซีนะครับ โดยเฉพาะ Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอประชาสัมพันธ์ก่อนจบคลิปนะครับ พอดีว่าทาง xt.com ก็จะมีการแจกเหรียญนะครับ ฉะนั้นการเริ่มนะครับในการแจกเหรียญก็ประมาณวันที่ 28 มิถุนายนปี 2022 นะครับ จบการแจกก็คือวันที่ 11 กรกฎาคมปี 2022 นะครับ ก็สามารถจะเข้าไปติดตามข้อมูลข่าวสารใน Facebook ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิป นะครับ ว่าคุณจะสามารถเข้าไปติดตามเอา AirDrop เอารางวัลได้ยังไงนะครับ ก็ ไปติดตามได้